กุ้งในประเทศไทยจะเอาไปทำอะไรดี กุ้งขาว กุ้งแชบ๊วย กุ้งลายเสือ กุ้งแม่น้ำ กุ้งก้ามกราม กุ้งมังกร แล้วก็กุ้ง lobster ครับ เรามาเริ่มกันเลย อันแรกที่ทุกคนเรียกกันว่ากุ้งขาว เพราะฉะนั้นเวลาจะไปทำเมนูอะไรอ่ะ คิดก่อนเลยว่าถ้ามีกุ้งขาวอ่ะ เราต้องทำเมนูอะไรที่รสชาติมันเข้มข้น เพราะว่ารสชาติของกุ้งมันน้อย วันนี้เราจะมาทำเมนูกุ้งแช่น้ำปลาครับผม เตรียมกุ้งนะครับ แกะเลย ถ้ากุ้งสดนะ แกะง่าย ไม่ติดเปลือก เสร็จนะครับผ่าเอาที่เขาเรียกว่าเอาขี้เอาอะไรมันออกเนาะกุ้งแช่น้ำปลาของผมเนี่ยก่อนที่จะไปแช่น้ำปลาแกะปั๊บเตรียมน้ำแข็งแล้วก็โซดาแค่ให้มันแค่ประมาณสัก2นาทีอะไรเงี้ยก็ช่วยให้เนื้อกุ้งเนี่ยมันยิ่งเด้งขึ้นไปใหญ่ก่อนที่เราจะเอาไปดองน้ำปลาเวลากัดเข้าไปมันยิ่งสู้ฟันน้ำดองเนี่ยหาน้ำปลาดีๆนะครับแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็แค่น้ำตาลปี๊บนี่ครับหลังจากผ่านไป5นาทีเรามาเปิดกัน นี่ก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับสูตรที่นี่ใส่กระเทียมพริกขี้หนูแล้วก็รากผักชีตำให้มันหยาบๆทำน้ำราดเนี่ยให้มันเหนียวนิดนึงเห็นไหมใส่น้ำตาลมะพร้าวเข้าไปเคี่ยวพอมีความเหนียวนิดนึงอ่ะมันราดแล้วมันจะแบบมีความเกาะเนื้อนิดนึงแล้วกินเข้าไปมันจะเคลือบมากกว่ามันจะเคลือบตัวกุ้งมากกว่าอ่ะนี่เราก็จัดตามอัธยาศัย กระเทียม ฝานซีกมะนาวหน่อย ถึงกินไม่ได้แต่ใส่ไป มันได้อารมณ์ นะครับอันนี้เนี่ยลงด้วยกินด้วยเพราะว่าพอมีเหมือนใบสะระแหน่เนี่ยมันก็ทำให้แบบสดชื่นขึ้นมาเหมือนกินมิ้นท์เสร็จแล้ว ง่ายๆ เห็นไหม กุ้งแช่น้ำปลา5นาทีสวยงามต่อไปนี่กุ้งแชบ๊วยครับผมตัวเขาเนี่ยจะสีขาวอมเหลืองทองทองเนาะแล้วมันก็จะสีส้มสวยสดนะครับเราจะทำเมนูทอดราดซอสมะขามซอสมะขามเนี่ยทำง่ายมากเพราะมีส่วนผสมของแค่มะขามน้ำตาลน้ำปลาแค่นั้นเองเนาะแกะเปลือกกุ้งให้เสร็จเอาหัวไว้เนาะไว้หางแล้วก็นี้เสร็จแล้วเราก็มาบั้ง เสร็จแล้วคนเห็นนี่ปั๊บสีเขียวขี้เอาออกเลยผิดครับผมนี่อันนี้ของกุ้งแชบ๊วยเนี่ยส่วนนี้เป็นส่วนของมันซึ่งอร่อยและส่วนใหญ่คนทิ้งคนนึกว่ามันเป็นขี้ขี้ก็เป็นเส้นเหมือนกุ้งขาวเมื่อกี้เราหยิบออกมามันไม่ต้องเอาออกนะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยคือที่ยังอยากทอดเนี่ยกุ้งอันเนี้ยมันจะมีเนื้อนิ่มกว่าตัวกุ้งขาวธรรมดาทอดเนี่ยพอสมมุติข้างนอกเนี่ยมันกรอบข้างในมันก็ยังนุ่มแล้วเวลาทอดกุ้งนะครับเราจะใช้แป้งทอดแบบแห้ง เห็นไหมครับลงไปแล้วสวยงามขยับขยับหน่อยไม่ให้มันติดกระจายความร้อนกันทั่วนะครับผม เห็นไหมแป้งเหลืองแป้งสุกแล้วเพราะถ้าเกิดว่าเอาขึ้นเร็วเกินไปแป้งก็ยังไม่สุกนะจ๊ะโอ้ยดูเห็นไหมที่บอกแล้วไม่ใช่ขี้ขี้ที่ไหนทอดแล้วสีส้มเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้ดึงออกเนี่ยอดกินนะครับนี่อร่อยอร่อยมานี่ ทอดมะขามเสร็จแล้วเนี่ยเราลงด้วยเครื่องกระเทียมเจียวเยอะๆอย่าห่วงแล้วกระเทียมเจียวเนี่ยมันจะไปดึงตัวน้ำซอสมาแล้วเสร็จแล้วพอตอนที่เราเสิร์ฟพับเนี่ยมันก็จะ absorb ตัวซอสพอดีแล้วก็ไปคลุกกับข้าวกินกับกุ้งได้ทันทีอันนี้กุ้งแชบ๊วยทอดซอสมะขาม อันนี้กุ้งลายเสือหรือกุ้งกุลาดำนะครับกุ้งลายเสือเนี่ยเป็นกุ้งที่เนื้อแข็งทำ overcook เนี่ยมันจะแข็งแบบกินไม่ได้เลยแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดของผมอันนี้ผมใช้ย่างเพราะอยากได้ความหอมของกุ้งเขาจะเอาไปทำเหมือนแบบพล่ากุ้งก็คืออย่าเพิ่งแกะเปลือกพอไม่แกะเปลือกแล้วเนี่ยไอ้น้ำของกุ้งอ่ะแทนที่มันระเหยออกไปใช่ไหมมันก็ชนเปลือกมันก็วนอยู่อย่างนั้นทำให้รสชาติของกุ้งยังอยู่ครบครับผมตอนนี้มาดูเห็นไหม สองด้านสีสวยงดงามสมมุติเราจะทำผ้าเนาะตอนแกะให้มันเหนือนี่นิดนึงมันจะได้มีแบบ อย่าทิ้งอันนี้แหละของดีอยู่ที่มันหั่นครับ นี่ดูความสุขสุดยอดที่สุดของกุ้งลายเสือที่สามารถเป็นไปได้อันนี้สาบานว่าทำแค่เทคเดียวเพราะมีกุ้งอยู่แค่นี้กลัวไม่เชื่อกลัวแม่งบอกเฮียมึง ChefTon ทำหลายรอบไม่ใช่นะครับนี่ทีมงานเป็นพยานได้นะครับ <laughs> พล่าใส่อะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้ก็คือเหมือนน้ำยำอะเนาะน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลตะไคร้ใช้ตะไคร้อ่อนนะครับหอมแดงทำพล่าห้ามห่วงเครื่องเพราะความเด็ดของพล่าเนี่ยที่จริงต้องบอกเลยว่ามันอยู่ที่เครื่องเลยนะพริกแล้วแต่ทุกท่านชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากพริกเผา สักนิดที่สำคัญสุดมะนาวบีบสดๆบีบเข้าไป ตัวพล่าเนี่ยตัวที่มันจะทำให้ช่วยให้ความเหนียวได้เนี่ยมันคือพริกเผาเราใส่ใบมะกรูดซอยดูสีสันน่ารับประทานพล่ากุ้งลายเสือย่าง อีกหนึ่งเมนูของกุ้งไทยของเรานี่ พูดถึงเมืองไทยคงไม่พูดถึงกุ้งแม่น้ำไม่ได้นี่กุ้งแม่น้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ครับผมมันต่างกันยังไงกับกุ้งก้ามกรามคือจริงๆมันคือกุ้งเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ากุ้งแม่น้ำก็คือชื่อมันบอกแล้วก็คือมาจากแม่น้ำคือเมืองไทยก็มีหลายที่มากอย่างที่เรารู้จักกันเนาะกุ้งแม่น้ำอยุธยาที่ไหนมีแม่น้ำก็มีกุ้งหมดแหละมาถึงทำไงอย่าผ่าด้านนี้เพราะจะไม่สวยกุ้งมันจะแหวกไปอีกทางหนึ่ง หั่นตัวท้องมันเข้า แล้วค่อยๆกรีดเข้าไปตรงกลางค่อยๆผ่าเอาแล้วก็ค่อยๆแกะ ค่อยๆแหวกมันที่อยู่ตรงนี้เสร็จแล้วคนบอกว่าอ่ะกุ้งแม่น้ำตรงไหนต้องเอาออกนี่คือตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนถุงขี้ถุงไข่อย่างเงี้ยนะต้องเอาออกนะครับดูเนี่ยวิธีย่างเนาะสำหรับผมเราเปลือกลง เปลือกลงเสร็จแล้วเนี่ยเอานี่ปัดได้เนยเพิ่มความหอมผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะให้มันแบบ perfectly cook จริงๆให้มันพอดีจริงๆเนี่ยที่นี่ทำเองโดยส่วนตัวก็คือจะย่างไปประมาณสัก 6-70% แล้วเสร็จแล้วก็จะใส่ถาดแล้วก็เข้าเตาอบนาทีนิดๆเพื่อให้สามารถเราควบคุมได้ว่าให้มันไม่สุกเกินไปเนี่ยอันนี้คือสุกกำลังดีดูนะยังมีความใสอยู่เนี่ยถ้าแหวกเข้าไปชุ่มฉ่ำไฟพ่นเลยตรงหัวนะครับนี่เราก็จะได้ความหอมของเปลือกใช่ไหมถ้าดูมันกุ้งถ้าทำขนมฝรั่งเรียกอะไรทำ crème brûlée นี่ครับผมวิธีการทำกุ้งแม่น้ำแบบ perfect ครับผมแล้วนี้เสิร์ฟกับแค่น้ำจิ้มซีฟู้ด2อย่างแล้วก็พริกน้ำปลาเลือกกินได้ ว่าคุณชอบแบบไหนอันนี้ครับกับกุ้งแม่น้ำของเมืองไทย ต่อไปก็คือกุ้งก้ามกรามก็คือกุ้งแม่น้ำนั่นแหละแต่แบบเลี้ยงจิ๋วหน่อยอันนี้เราอยากเอามาทำเป็นเหมือนต้มยำแล้วกันทำไมถึงทำต้มยำเพราะว่ากุ้งก้ามกรามเนี่ยหรือกุ้งแม่น้ำเนี่ยมันมีตัวมันอยู่ความอร่อยของหัวกุ้งเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นเราก็อยากเอามาต้มเพื่อให้มันรวมไปอยู่ในน้ำได้เลยนะครับผมอันนี้ผมใช้น้ำซุปเนาะเป็นน้ำซุปไก่อันนี้ก็จะมีเครื่องต่างๆมากมายสำหรับผมใส่ข่าก่อนไอ้ตัวพวกที่เป็นใบมะกรูดอ่ะผมจะใส่สุดท้ายที่ใส่ได้ก่อนเนี่ยตะไคร้ใส่ได้ก่อนอันนี้ใส่พริกได้อีกอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆถ้าอยากทำทำได้เพิ่นว่าเมื่อกี้เรามีหัวกุ้งเหลืออยู่พวกนี้คือรสชาติทั้งนั้นเราก็ใส่รูปเข้าไปปรุงเริ่มจากอะไรผมเนี่ยใส่น้ำปลาก่อนอย่างแรกเพราะว่าเค็มชิมง่ายสุดอันนี้เราจะทำต้มยำน้ำข้นเนาะงั้นเราใส่พริกเผาสาดพริกเผาจ้ะถ้าใครอยากใส่เห็ดเนาะใส่เห็ดหน่อย ใส่เห็ดใส่เห็ดรสสุดท้ายที่ยังไม่ปรุงคือรสเดียวคือเปรี้ยวมะนาวกับใบมะกรูดขอเป็นอย่างสุดท้ายมันจะได้หอมกุ้งใส่อย่างนี้เลยไม่ต้องทำอะไรปอกตัวผ่าหลังอย่างเดียวเราก็ใส่เข้าไปเลยใส่เสร็จปั๊บเนี่ยพอมันเริ่มจมปั๊บเราปรุงเลยเราปรุงเราบีบมะนาว เสร็จแล้ว หอมแดงรุบแล้วก็สุดท้ายใบมะกรูดใส่ลงไปปั๊บเราจะทำน้ำข้นใส่นมข้นจืดหน่อย รวบ ใบมะกรูดเนี่ยมันควรแค่นี้เลยยังเขียวปัดสวยงามแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ตักกุ้งก้ามกรามนี้นะครับกุ้งตัวใหญ่มาก แล้วก็ ลง พริกแห้งเสร็จแล้วครับ ต้มยำกุ้งก้ามกรามนะ อันนี้เราเจอเขาเรียกว่า Big Boss กุ้งมังกร7สีนะครับผมจากแดนใต้ของเรานะครับภูเก็ต lobster นี่บางวันนะอยากกินเหล่าที่บ้านนะแต่ไม่อยากไปเหล่ามันแพงเพราะฉะนั้นไปซื้อนี่มาถูกกว่าเหล่าหน่อยเพราะฉะนั้นเราทำไงดี 1. หาหม้อใหญ่ๆเกลือต้องใส่น้ำเกลืออย่าใช้น้ำจืดเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อมันจืดตั้งแต่ตอนแรกน้ำต้องมีรสชาติก่อนถึงจะสามารถเอาไปทำอาหารได้วันนี้เราจะทำราดหน้าคะน้าฮ่องเต้กับกุ้งมังกรเวลามีกุ้งมังกรหรือกุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยเราให้เอามาแบรนช์นิดนึงก่อนอันนี้เราจะใส่ประมาณสัก 2-3 นาทีก็อันนี้ พอสุกสีสุกเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเราเตรียมน้ำแข็งไอซ์บาร์ก็คือน้ำแข็งกับน้ำเนี่ยเพื่อเหมือนแบบช็อกมันไม่ให้มันสุกต่อแล้วก็ให้มันแกะง่ายขึ้นด้วยเนาะระหว่างที่เรารอกุ้งนะครับมาเรามาผัดเส้นกันก่อนเราก็ใส่เส้นใหญ่ นี่ก็ผัดให้มันขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นสีหอมๆเห็นไหม แล้วต่อไปเนี่ยเราจะใส่ไข่อันนี้เราตรงนี้จะใช้เป็นไข่เป็ดเนาะแล้วก็ตีไข่ให้ไข่มันแบบว่าทอดหน่อยนะครับผมนี่เป็นเหมือนทำเป็นแบบเส้นใหญ่ทอดสามารถทำรอไว้ก่อนได้เลยก่อนที่จะผัดราดหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกุ้งกันขั้นแรกอาจจะต้องพยายาม บิดหัวมันออกมาก่อนก็ได้ออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแกะกุ้งอันนี้แล้วก็เราจะมาผัดเพื่อทำราดหน้ากันแล้วก็หั่นตามข้อถ้าเกิดคนชอบกินแบบ ชิ้น บึ้มบึ้มนะเสร็จแล้วเรามาทำราดหน้าฮะเริ่มก่อนเลยน้ำมันพอกระทะร้อนใส่กระเทียมแค่ทุบๆตอนนี้กุ้งอ่ะเรายังไม่สุกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะผัดอ่ะกุ้งเข้าไปด้วยเลยเพื่อจะได้ให้มันมีความหอมของกระทะอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มใส่อันแรกเต้าเจี้ยว ซอสปรุงรสนะครับผม เราจะเหยาะน้ำมันงานิดเดียว ใส่คะน้า พอเราใส่คะน้าเนี่ยเราเห็นว่ากุ้งเรายังไม่สุกดีเพราะเราจะให้คะน้ากับกุ้งเนี่ยสุกพร้อมกันแล้วตอนที่มันร้อนๆนะราดเหล้าจีนไปนิดนึงขอบกระทะพอมันรสชาติเข้มข้นแล้วได้ที่แล้วเนี่ยเราใส่น้ำซุปเลย เค็มได้ที่ เราเริ่มใส่นี่แป้งมันนะครับผมนี่ ใส่แป้งมันก็ใส่ทีละนิดนะจ๊ะสุดท้ายเหยาะพริกไทย เสร็จแล้ว เราจะมาลงจานกันฮะ น้ำซุปราดเลยนะฮะ โรยผักนิดนึงนะ แล้วก็กากหมูครับ ราดหน้ากุ้งมังกร7สีนะเรียบร้อยครับผม สุดท้ายอาจจะไม่ได้มาจากไทยซะทีเดียวแต่หาได้ในเมืองไทยนี่ก็คือเหมือนเป็น Maine lobster นะครับผมจากอเมริกาหรือบางทีก็จากแคนาดานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกุ้งน้ำเย็นก็จะมี เขาเรียกว่ามีที่หนีบๆอ่ะเนาะ กล้าม <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมันเหมือนกุ้งก้ามกรามไป อันนี้นะครับเสร็จแล้วได้เหมือนเดิมน้ำเดือดปั๊บอย่าลืมใส่เกลือเดี๋ยวเราจะมาทำคล้ายๆแบบซอสเนยสมุนไพรที่เราจะเอาไปอบในเตาอบคือมันเหมือนแบบ lobster thermidor แต่อันนี้ไม่ต้องใช้ชีสอันนี้เราใช้ง่ายๆแค่เนยอ่ะเราลงไปก่อน เราอาจจะต้มแค่ประมาณแค่ 2-3 นาทีพอ นี่ครับเปลี่ยนสี แช่มันไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันพอเป็นผ่ากุ้งเนี่ยเราผ่ากุ้งแบบไม่เหมือนกุ้งแม่น้ำเมื่อกี้ผ่าด้านท้องอันนี้เราผ่าด้านหัวเลยมันจะได้ออกมาเป็น2ซีกอย่างนี้ นี่ครับผมหัวเนี่ยมันคือ lobster coral ไอ้พวกนี้ไม่ต้องทิ้งเอามันไว้อย่างนี้อันนี้ herb butter ก็คือซอสเนยสามารถทำง่ายมากซื้อเนยจืดมาวางให้มันละลายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะหั่นอะไรเข้าไปได้อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเป็นหอมนะครับผมแค่นั้นเอง ก็จะแบบเผ็ดๆมันๆให้มันทั่ว ทั่วถึง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็เอาเข้าเตาอบประมาณสัก3นาทีให้เนยเนี่ยมันละลายขึ้นสีแล้วก็ทำให้กุ้งสุกไปพร้อมกันอันนี้ก็คืออยู่ที่ไอเดียการตกแต่งเราก็อาจจะใช้เป็นส้มเลมอนมะนาวเผาเนาะให้มันสวยงามใบมะกรูดอันนี้ถ้าอยากเผาเพิ่มก็ได้ ไม่เผาเพิ่มก็โอเคแล้วนะ โอ้โห นะนี่เลย เสร็จแล้วเนี่ยอย่าทิ้งบางคนเห็นนี้ปั๊บโยนทิ้งไม่ได้อันนี้คือ flavor ทั้งหมดมันขาวๆมันเนี่ยคือที่ออกมาจาก lobster เราก็ราดมันกลับไปนี่ครับกุ้ง lobster ครับผมกับซอสเนยสมุนไพร